ตัวยิ่งเบาอยู่ใช่ไหม ตัวเบาไปเอาน้ำหนักออกซะ
ลมเป็นลม เอาลมนี้หยกเอาหนึ่งยอดบินไม่ได้แน่
ติดไม้ให้มันตรงล้อหน่อยอะไร
ไม่ลำนั้นได้ออกทีวีแล้วแกจอดแล้ว
เรื่องจริงผ่านจอแล้วใช่ไหม
ขับรถเมื่อย รอให้ผมขับนี่ไง
ใครที่วันนี้มีหลักฐานนะฮะบินเสียวได้ชัดๆนะฮะช่วยถ่ายมาส่งให้ผมนะวันนี้มารับตั้งโต๊ะรับถึงที่นะครับ ใครที่
ประธานมาเอง
ประธานมาเองนะครับเดี๋ยวช่วยกรุณา
เท่าไหร่
ส่งหลักฐานมาเอาชัดๆนะฮะ
เท่าไหร่ฮึ ถ้ากำนันฟ้าดินนะเท่าไหร่ฮึ
เมื่อวานก็เห็น
แต่ถ้าใครที่เสียวบินอยู่แล้วนะฮะแล้วไปบินเสียวอีกทีจะได้2เบิ้ลนะฮะ <coughs> สองต่อ
บินได้เสียวถูกใจ
เสียวถูกใจใช่
ครับพี่แหวง พี่แหวงไม่เท่าไหร่ตอนนี้ต่อเนี่ยเท่าไหร่
มีฮื้อเลยเหรอ
ต้องมีหลักฐานด้วยเนาะ
มันร้อนจริงๆเลย
เอาน้ำแข็งใส่พี่
ไม่เอาลูกผมอยู่ในทีวี
ของลุงหนมนี่มันอาจจะแซงแต่งพวกวิดีโอแต่งคอมได้นะครับจะไม่ชัดนะเดี๋ยว
อย่างน้อยผมก็มา แล้วของไปต่อใครจะถ่ายให้อ่ะ
ก็มีฮะมีประจำเลยครับโอ้พี่เพชรไม่เห็นเวลาผมลงแต่ละช็อตนี่
สวยลงเสียว
ครั้งที่ไปต่อขึ้นลงครึ่งสนามจะหันสายตามาหาพี่ต่อ
นี่ช่างกล้องประจำตัวผมนะ
นี่เตรียมตัวเลยเห็น ผมจะแปลกใจทำไมไปต่อจะลงปุ๊บช่างกล้องรีบวิ่งเลย
เรื่องจริง
รู้ยังไง
เออว่าลืมคลิป
ที่ได้ดีๆนะโรงงานเขาผลิตร่มอ่ะ ไม่รู้จะทำอะไรรีไซเคิลอ่ะ
มีร่มตัวหนึ่งเนี่ยที่เอาผ้าเก่ามาทำ
ถ้าทิ้งเศษล่มเศษผ้าไปก็ยังไงเอ้ยฉันไปขายให้อีกสักแสนนึง
พี่ต่อ
ครับ
ก็ได้วะ
พี่ต่อยังดีผมซื้อ1,500พี่เขาซื้อเป็นแสน
ไม่ง่ายเนาะ
ที่ว่ามาก่อนร่มตัวหนึ่งอะ
มี
ซื้อเป็นแสนยังดีนะตามหา
เมื่อก่อน
โคตรแพงเลย
อีกแสนสาหัสด้วยกว่าจะได้อ่ะ
พอ พออย่าง
ไม่รู้ตัวพิเศษอะ
พี่เปียกอัดไว้นี่หว่า
ที่แบบ
พี่เปียกอย่าไปโพสนะเดี๋ยว
หลากสีเลยอะ
ตะกิดไม่เท่าไหร่นะตาโนเครียดนะ
โตโนฟังไม่ค่อยชัดหรอกฟังไทยไม่ค่อยชัด
ภาษาไทยไม่รู้เรื่องไม่รู้
แต่มันรู้แต่รู้ไม่ชัด
ไม่เดี๋ยวตามพี่ตาได้ยินนี่โพสไปนะเอาเศษผ้าไอ้
ชัดถ้อยชัดคำ
โอ้โหโทรไปเลยนั่นน่ะหานั่นน่ะ
ห้อย
แล้วเขาก็จะบอกว่าเฮ้ย ไอ้เรื่องเศษผ้าเนี่ยมันเป็นความลับของบริษัทแล้วพี่ชุ่มรู้ได้ยังไง
พี่ยุ่งไปเปิด
ไอ้ห่าล่มมึงก็ได้ตีมึงยังบ้าบริษัท
เอาว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียกันแล้วกัน ที่ใครบอกตัวผู้